gang a n, -T. n um. a -N -T. Apple À, good Bơn. A N-T N. a D p A-P-P-L-E-F Apple Apple À, good เอ็ดับเบิ้ลดับเบิ้ลดับเบิ้ลพีเอลอีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอ่ะกูดเอ็มดีเอ็ดดับเบิ้ลพี อ้าวกูดอ้าวต่อเอแอนด์อืมอีทีเอสเออแอนด์มดอ้าวกูดเอดับเบิลดับเบิลอะไรดับเบิลยูดับเบิลพี อะไรต่อ L <อ>ตัวสุดท้าย LE เออ Apple เออ Apple อ่ะกูดอ่ะ,อะลูกอ่ะ